สวัสดีตอนเช้าค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเที่ยวง่าย byใจนะคะ ทะเลหน้าบ้านพี่เพนอำเภอสวี จังหวัดชุมพร บ้านท้องตะโนด ตอนนี้ 5:30 แสงกำลังสวยเลยค่ะ รู้สึกมีลมเย็นมากระทบผิวนะคะ น่าจะมีลมหน้าหนาวมาแล้ว แล้วก็มีหมอกจางๆด้วย มีคนลงทะเลไปหาปลาหาปูกันนะคะ ในทะเลมีอยู่3คน แต่กล้องมองไม่เห็น เขามานอนค้างริมทะเลแล้วก็ก่อไฟค่ะ เดินไปดูมีแต่ลูกปูตัวเล็กๆทั้งนั้นเลย เขาบอกว่าเขาก็มีสิทธิ์จับเหมือนกัน เพราะเขาปล่อยปูไข่เหมือนกัน ยังเป็นลูกปูม้าตัวเล็กๆอยู่เลย มันจะมีเนื้ออะไรกัน เขาบอกว่าธนาคารปูเขาปล่อยปูม้าให้ตัวใหญ่ก่อนแล้วค่อยจับ เขาบอกเขาก็มีสิทธิ์จับเหมือนกัน ต่อไปก็รู้เองแหละเนาะ ไม่มีปูให้จับ ไม่รู้มาจากไหนเอามอเตอร์ไซค์พ่วงข้างมากัน แมงกะพรุนตัวใหญ่เลยค่ะ โดนคลื่นซัดมาอยู่บนหาด กับมือตัวใหญ่มาก ข้าวต้มหมูถ้วยละ10บาท น่าไปขายในกรุงเทพ ไก่ชิ้นละ10บาท มีสะโพกแล้วก็ปีกค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ แถวหัวถนนก่อนถึงบ้านบ่อคาประมาณ2กิโล ไก่ทอดอร่อยมากเลยค่ะ ชิ้นละ10บาท 15บาทใช่ไหม พามาซื้อขนมไทยค่ะ บ้านน้องโอแถวทางเข้าวัดถ้ำเขาล้านนะคะ มาสายขนมหมดแล้วค่ะ เหลือข้าวเหนียวกวน แล้วก็ขนมต้ม บ้านพี่เพชรเรียกขนมโค อันนี้ศิลาอ่อน ข้าวเหนียวไก่ทอด อันนี้ข้าวเกรียบอ่อน เหมือนทองม้วนนะคะ ข้างในมีมะพร้าวแล้วก็ถั่วเขียวกระเทาะเปลือก ก็มีวุ้น หน้ากะทิ นี่มันกวน แล้วก็อันนี้ เขาเรียกอะไรแล้วนะ หม้อแกง เหลือแค่เนี้ย กับข้าวหมาก ข้าวหมากถุงหนึ่ง12บาท 6ห่อห่อละ2บาท พ่อชอบเดี๋ยวซื้อไปให้พ่อ ร้านขายกับข้าวพี่โอก็จะมีทางเข้าโรงเรียนวัดถ้ำเขาล้าน เดี๋ยวพี่เพนจะพาไปเที่ยว เสียบญวน เป็นจุดชมวิวนะคะ แล้วก็ในไร่เป็นที่ศึกษาป่าชายเลน ทางเข้า วัดถ้ำเขาล้านก็อยู่ห่างจากตัวอำเภอสวีประมาณ 13 กิโลนะคะ แล้วก็เข้ามา ที่บ้านเสียบญวนกับบ้านในไร่ที่ไปจุดชมวิว แล้วก็ไปทางศึกษาธรรมชาติป่าชายเลนก็ประมาณ 2 กิโลค่ะ ทางสบาย รถไปถึงที่เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูค่ะว่าสวยหรือเปล่า นี่ค่ะ เข้ามาประมาณไม่ถึงกิโลก็ เจอทางแยก ถ้าตรงไปก็คือไปจุดชมวิวป่าชายเลน แต่ถ้าเลี้ยวขวาก็คือไปบ้านเสียบญวน พี่เพนไปบ้านเสียบญวนก่อนค่ะ เลี้ยวขวามาประมาณ 500 เมตร ก็จะถึงทางไปจุดชมวิวบ้านเสียบญวนนะคะ ถึงแล้วค่ะ จุดชมวิวบ้านเสียบญวน เป็นป่าชายเลนแล้วเขา ขุดดินภูเขาลงมาทำเป็นพื้นที่ราบทำถนนทำลานจอดรถ แล้วก็ทำลานสำหรับ นั่งทานข้าว ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์นี่จะมีคนมาขายของนะคะ แต่ก็สายหน่อยประมาณ 11 โมงเที่ยงอะค่ะ
เขตขาวลงสิ้นเชิง
มีอาหารทะเลมีอะไร
ให้ประชาชนสวมหน้ากากอนามัย ไบเดนต้องทำให้ครองใจชาวอเมริกันให้ได้มากที่สุด เพื่อที่จะทำให้คนใดคนหนึ่งได้ก้าวเข้าสู่ทำเนียบขาวต่อไป
เขาเปิดวิทยุ ฟังข่าว
พรทิพย์แสงมหาชัยเหลืองทองรายงาน
ยามเช้า
แต่2-1จากประตูชัยของดิเอโกโซตาเสมอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ 1-1 ฟุตบอลลาลิกาสเปนนัดเอลกลาซิโกหรือว่าเดอะคลาสสิก
โขดหินพันปีบารมีพ่อทวดเสือเหลือเชื่อต้นนิ้วนารายณ์หลากหลายอาหารทะเล
เรอัลมาดริดแชมป์เก่าบุกชนะบาร์เซโลนา 3-1 0-1 บุนเดสลีกาเยอรมนีไปเยิร์นมิวนิกแชมป์เก่าอุลตร้าถล่มแฟรงก์เฟิร์ต
คนจะมาเที่ยวตอนเย็นๆนะคะ แดดร่มลมตกอากาศดีคนมานั่งทานอาหารกัน
5-0โดยโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นักเตะยอดเยี่ยมกันโชเซเรียอิตาลีกลุ่มใหญ่อินเตอร์มิลานบุกชนะเจนัว
ชมนิ้วนารายณ์ชมโขดหินพันปี
2-0 ลาซิโอชนะโบโลญญา 2-1 และอาตาลันตาแพ้ซามโดเรีย 2-1 ฟุตบอลไทยลีกนครราชสีมามาสด้าเอฟซีเสมอกับทรูแบงคอกยูไนเต็ด
โฮมสเตย์ สำรับอาหารพื้นถิ่น เที่ยวเกาะกุลาดำน้ำดูปะการัง พายเรือคายักตกหมึกตกปลา
1-1 สมุทรปราการซิตี้แพ้สุพรรณบุรีเอฟระยองเอฟซี 3-0 กอล์ฟหญิง
ก็เป็นแบบนี้ค่ะ
LPGA ทัวร์ร้อยออนแชมเปี้ยนชิพ
เดินไปได้
เรโนเล็กโอโคนี่ที่รัฐมีอิริยาจุธนกลางทำ4เบอร์ดี้เสีย2ดับเบิลโบกี้สกอร์เท่าเดิม8อันเดอร์พาร์หล่นไปอยู่ที่6ผู้นำยังเป็นอันรีแมคโดนัลด์สาวเจ้าถิ่น13อันเดอร์พาร์ดีกว่าเบียนก้าปักดันกานานดาวรุ่งฟิลิปปินส์สโตรกเดียวลุ้นแชมป์กันวันสุดท้ายวันนี้
เขาเอาไม้ไปปักทำแนวกันคลื่นนะคะพี่เพนมาคราวก่อนไม่มี
การแข่งขันเทนนิสเยาวชนนานาชาติ J5 นนทบุรีสัป
กลางอยู่ห่างจากเกาะไหหลำประเทศจีน ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องพายุโซนร้อนกำลังแรงโซเดลหรือพายุ
ผลออกมาเหมือนเดิม การที่นันสูตินันโอภาสหัวชนะ 6-1 และ 6-4 ย้ำชัยคว้าแชมป์ไปครองเป็นสัปดาห์ที่2ติดต่อกันส่วนหญิงเดี่ยวมือวาง2พนันโคได้ 30คะแนนสะสมเยาวชนโลกของสหพันธ์เทนนิสนานาชาติ
สงสัยกำลังทำร้านอาหารเนี่ย ยื่นเข้าไปในทะเล
ITF ครองแชมป์ได้
หรือสายด่วนพยากรณ์อากาศ 1182 ได้ตลอด
อีกด้านก็จะเป็นภูเขานะคะ
24 ชั่วโมง สำหรับพยากรณ์อากาศตั้งแต่เช้าวันนี้จนถึงเช้าวันพรุ่งนี้ภาคเหนืออากาศเย็นกับมีฝนเล็กน้อย
แล้วก็มีทางเดินไปอ่าวอีกอ่าวหนึ่งค่ะ
และอุณหภูมิลดลงเล็กน้อย อุณหภูมิ 20%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครพนมสกลนครมุกดาหารอำนาจเจริญและอุบลราชธานีภาคกลางมีเมฆเป็นส่วนมากกับฟ้าฝนตกและอุณหภูมิ
ฝั่งโน้นจะมีโฮมสเตย์ด้วย ไปบ้านคนแล้วก็มีอ่าว เดี๋ยวพี่เพนพาไปดู
น้อยภาคตะวันออก
เขาบอกว่ามีโฮมสเตย์ด้วยเมื่อกี้เห็นป้าย
ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1 เมตร
แล้วก็หมู่บ้านชาวประมง
คลื่นสูง 1-2 เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกบางแห่งบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช
นะคะ เป็นทะเลที่เล่นน้ำไม่ได้นะคะ มันมีโขดหิน
จังหวัดกระบี่ลงไปลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว
เนี่ยค่ะเขาขุดดินจากภูเขาตรงนี้เลย
15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
แล้วก็เอามาทำ
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง
พื้นที่ตรงนี้
1-2 เมตร
ที่พี่เพนยืนอยู่นี่แหละ
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีเมฆบางส่วนกับมีอากาศเย็นสภาวะระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาที่หน้ากองบัญชาการกองทัพเรือคำนวณโดยกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือ
แล้วก็ที่จอดรถด้านบน โอ้ย มีศาล เป็นรูปเสือด้วยนะคะ
วันนี้น้ำขึ้นเต็มที่เวลา 15:45 น.
มาคราวก่อนไม่มี ตอนนี้มีศาลเป็นรูปเสือเดี๋ยวไปดูซิ
ศูนย์กรมฝนหลวงและการบินเกษตร
พ่อทวดเสือค่ะพี่เพนมาคราวก่อนไม่มีนะคะ
ร่วมกับกองทัพอากาศและกองทัพบกได้ขึ้นบินปฏิบัติการฝนหลวงจำนวน1หน่วยปฏิบัติการทำให้มีฝนตกบริเวณพื้นที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาความเค็มทะเลสาบสงขลาจังหวัดสงขลา
ขี่ที่ถูกต้อง
ลานจอดรถเขาเอาต้นมะพร้าวมาปลูกแล้วค่ะ
และฝึกฝนทักษะการขับขี่อย่างปลอดภัย รวมทั้งต้องมีสติไม่ประมาททุกครั้งอื่นให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานอยู่เสมอ หากมีชิ้นส่วนใดที่ไม่น่าไว้วางใจให้รีบเปลี่ยนทันที ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ร่างกายไม่พร้อมต้องไม่ขับขี่เด็ดขาด
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยใน
สันสกฤตแปลว่ากำลังแรง กับคำว่าวัดที่มาจากภาษาบาลีสันสกฤตว่าวัดแปลว่ามีพลวัตในภาษาไทยมักใช้ขยายคำที่หมายถึงสิ่งที่ไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่และมีความสามารถเคลื่อนที่ไปข้างหน้าด้วยพลังของตัวเองเช่นภาษามีความเป็นพลวัตคือมีความเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา สังคมพลวัตหมายถึงสังคมที่มีความเปลี่ยนแปลงของวัฒนธรรมและระบบต่างๆอยู่เสมอ
ผู้มีคำถามการใช้ภาษาไทยสอบถามได้ที่ www.royin.go.th
วัดถ้ำเขาล้านค่ะ มีทางขึ้นไปบนเขาบนถ้ำด้วยนะคะ วันนี้เขามีกิจกรรมวิ่งกันค่ะ ข้างๆวัดถ้ำเขาล้านนะคะ เขาเรียกสถานีพัฒนาทรัพยากรป่าชายเลนที่ 12 Sawee Chumphon เข้ามาสุดทางที่ท่าเรือเลยนะคะ มีลานจอดรถไม่ต้องกลัวค่ะ เดินได้เปล่า เคยมานานแล้วตั้งแต่สมัยปตท.เข้ามาปลูกป่าชายเลน อ้าว ทางขาดซะแล้ว สงสัยจะไปไม่ได้นะ เขาไม่ได้พัฒนาต่อ เนี่ยที่จริงสวยมากเลยอะ เดินไปไม่ได้แล้วเหรอคะ ไอ้ทางศึกษาป่าชายเลนนี่ ฮะ ไม่ได้แล้ว บ้านพังหมดเลยค่ะ สร้างไว้ เมื่อก่อนสบายมาก ไม่มีคนดูแลแต่เมื่อกี้พี่เพนยังเห็นสถานี ดูแลทรัพยากรป่าชายเลนอยู่เลยเนาะ สถานีก็ยังมีคนดูอยู่อะ โอ้ยมาได้แค่นี้หักหมดแล้ว นี่บ้านพังหมดเลย ธรรมดาเข้าไปก็จะมีอาคารให้เราไปชมวิวด้วยนะคะ แล้วก็มีอ่าวสวยด้วย ไปไม่ได้มาได้แค่นี้ค่ะ พังหมดแล้ว ป่าโกงกาง โตมากสวยมาก ด้านล่างก็มีปูแสม
พี่เพนฝากกดดูกดไลค์กดแชร์กดติดตามติชมพี่เพนได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ พบกันใหม่ EP หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
เต็มเลย เสียดาย